สวัสดีครับเพื่อนครับ ในคลิปก่อนหน้านั้นเราฝึกขึ้น backswing สำหรับ driver ไปแล้วใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเพื่อนๆอยากมี downswing ที่ดีนะครับแล้วก็สามารถเข้าลูกได้ง่าย แล้วก็ลอยได้ระยะนะครับ เราจะต้องมี downswing เบื้องต้นที่ดีเช่นกันนะครับ วิธีการคือนะครับให้เพื่อนๆทำแบบนี้นะครับ หลังจากที่เรา backswing ขึ้นไป ในคลิปที่แล้วนะครับที่ดีแล้วนะครับ ก้านเราจะอยู่เหนือแขนไว้ใช่ไหมครับข้อสังเกตที่ผมให้ไว้นะครับทีนี้ตอน downswing ลงมานะครับให้เพื่อนๆรู้สึกว่าแนวก้านนะครับมาอยู่ใต้แขนแทน เห็นไหม ใต้แขนแทนเมื่อในมุมมองที่เพื่อนๆมอง นะครับอีกทีนะ ขึ้นเหนือแขนลงใต้แขน นะครับลงใต้แขน แล้วก็เข้าตี นะครับขึ้นไปขึ้นเหนือแขน ลงรู้สึกใต้แขน นะครับทำนี้สัก 2-3 ครั้งนะครับขึ้น หยุดเช็ค เหนือแขนไหมเหนือลง ใต้แขนไหมใต้แขน เข้าบอล เรามาลองกันนะครับ ขึ้นเหนือแขนลงใต้แขนนะครับความรู้สึก ที่เหลือให้เพื่อนๆทำเหมือนเดิมเลยครับ ขึ้นไปแล้วหยุดเหมือนเดิมครับ ขึ้น เช็คนะ เหนือแขนลง ใต้แขน เพื่อนๆที่มีอาการตีลูกไม่ลอย นะครับ ลูกก็จะเริ่มลอยขึ้นนะครับลูกจะออกขวาก่อนไม่เป็นไรนะครับยังไม่ต้องกังวลนะครับ ให้เราฝึกเข้าอย่างนี้ให้ได้ก่อน ขึ้น เหนือแขนลง ใต้แขน นะครับให้ฝึกอย่างนี้ไปก่อนนะครับ อีกลูกนะครับ set up ให้ดี ขึ้น เหนือแขนลงทำไงครับใต้แขน ให้ฝึกนี้ไปก่อนนะครับ พอเราทำอย่างนี้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตความเปลี่ยนแปลงเลยครับลูกจะโดนกลางหน้าไม้มากขึ้นนะครับ ซ้ำๆกันนะครับและลูกจะมีอาการพุ่งเพราะว่า พอโดนกลางหน้าไม้ sweet spot นะครับลูกจะบีบอัดนะครับหัวไม้จะทำงานเด้งลูกออกไป นะครับนี่คือส่วนสำคัญนะครับสำหรับการ ขึ้น backswing เบื้องต้นแล้วก็ลง downswing เบื้องต้น เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะผมจะมาสอนว่า แล้วลูกที่ push ออกขวานะครับเราจะทำไงให้ลูกกลับมาตรงนะครับเดี๋ยวเราไปพบกันในคลิปหน้าเลยครับ
และนี่คือหนึ่งในแบบฝึกนะครับที่ผมใช้ฝึกผู้เรียนนักกีฬา แล้วก็นักกอล์ฟแข่งขันนะครับให้มีความเข้าใจกลไกการทำงานของสวิงแนวคิดแล้วก็ทักษะในการตีไดรเวอร์หากเพื่อนสนใจนะครับที่จะพัฒนาการตีไดรเวอร์ให้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับหรือว่าเคยเรียนมาแล้วแล้วมีปัญหานะครับก็สามารถที่จะทักมาทาง LINE แอดนะครับแล้วก็พิมพ์ว่าสนใจเรียน Stealth 19 ได้เลยครับ